สวัสดีครับอยู่กับผม 62 story ครับวันนี้ก็พามาเดินหาบอนด่างกันเล่นครับ ไปครับผม เผื่อเจอครับอันนี้ก็ ป่าสวนเขาครับ อันนู้นฝั่งนู้นก็เขาครับ ข้างหน้าก็เป็นสวนทุเรียนครับ ไปครับหาบอนด่างกันครับ นี่ก็ มีด่างครับ แต่อันนี้ครับ ต้นอะไรไม่รู้ครับนี่ครับ ไปครับหาบอนด่างครับ ไปครับมีดงนึงครับ ไปครับดูว่าจะมีด่างครับ นี่ครับใบแรกครับมาแล้วครับ นี่ครับ ดูครับ ด่างสวยครับด่างเหลืองด้วยครับนี่ครับ แต่ถือว่าด่างเยอะอยู่นะครับใบเนี้ย ไปครับหาต่อครับใบแรกมาแล้วครับ ไปครับ นี่ ใบนี้ก็ออกด่างครับแต่ด่างน้อยครับ ด่างครับ นี่ครับใบนี้ครับสวยครับ ดูด่างครับ นี่ครับ สวยเลยครับใบนี้ ออกเหลืองด่างเหลืองครับ สวยมากครับใบนี้ ไปครับหาต่อครับ นี่ นี่ครับโอ้โหครับ ดูด่างครับ ด่างใหญ่ครับนี่ครับสวยครับ นี่ครับ พลิกหมุนใบดู นี่ครับโอ้โห สวยมากครับใบนี้ สามใบที่สามนะครับ มีแต่ด่างที่สวยครับ ต่อครับหาต่อครับ อันนี้ก็อะไรกันครับนี่ครับ ใบจะออก มันจะติดขาวๆเป็นโรคหรือเป็นอะไรครับ แต่ก็ ถ้าไม่เป็นโรคก็ถือว่าสวยครับลายครับ ลายออกขาวๆครับ ถ้าเป็นด่างขาวนะครับ ต่อครับ นี่ดงแรกครับดงบอด นี่ก็ด่างครับนี่ครับ อันนี้ด่างที่ปลายหูครับ ตัวด่างเยอะครับด่างเหลือง มาหาต่อครับ ดงนี้จะมีแบบนี้ครับ อันนี้ก็ใบสวยครับนี่ ออกเหลืองครับ สวยครับ นี่ ฝั่งก็ป่ายางครับ ครับน่าจะหมดแล้วครับ อันนี้ครับใบล่างครับ ใบน้อยครับใบน้อย ดูลายใบน้อยครับ นี่ครับ ลาย ของเหลืองครับต้นมัน ใบแรกสีเหลืองครับออกเขียวเหลืองๆอันนี้ก็ จะเป็นพวกด่างเหลืองครับสวยครับใบนี้ครับ สวยมากครับใบนี้ ดงบอนแถวนี้ ด่างเยอะครับ ครับหาต่อครับ แดด <coughs> แดดสะท้อนกล้องครับ จ้าไปหน่อยครับ ตรงนู้นน่าจะถ่ายไปนะครับแดดสะท้อนกล้องมาครับ อันนี้ครับใบครับนี่ครับด่างครับ ดูลายครับดูกัดสีครับ สวยมากครับ ดูครับ กัดเด่นเลยครับ อันนี้ก็ด่างครับนี่ ครับ แต่ด่างน้อยครับเพิ่งจะหัดด่างครับ ทางนู้นไปไม่ได้ครับแดดแรงครับ กล้อง แสงแดดสะท้อนกล้องครับ เดี๋ยวไปทางนู้น นี่หนึ่งใบครับดูครับ ดูความกัดครับ นี่ครับ ดูกัดลายครับโอ้โห กัดลายพอยเลยครับนี่ครับ กัดโหดมากครับใบนี้ครับ สวยครับสวยครับ เดี๋ยวไปทางนู้นครับ แดดแรงมากครับ <coughs> ไปทางบ่อนู้นครับ มีดอก แดด อันนี้ก็สวยครับใบนี้ ดู แต่สะท้อนแดดครับมองไม่เห็นครับ ไปครับดูดงนี้ครับ มีเปล่าครับ นี่ครับดูครับ ดูลายครับ ใบล่างสวยครับสีเหลือง ใบนี้ครับ นี่สวยครับใบครับ หยักข้างๆจะออกเหลืองๆครับ ใบนี้ด้วยครับนี่ครับ ดูกัดสีครับโอ้โหด่างเหลืองครับแถวนี้ด่างเหลืองเยอะครับ สวยครับสวยครับ นี่ดงน้อยแต่มีด่างครับ ไปครับหมดแล้วครับดงนี้ครับ สวยครับ แต่ใบนี้สวยครับโอ้โห ดูครับ ชอบครับใบนี้ ดูกัดสีครับโอ้โห ข้างในก็ด่างครับนี่ใบนี้ก็ด่างครับ ด่างน้อยครับนี่ครับ นี่ครับ ด่างน้อยครับ สู้ใบนี้ไม่ได้ครับนี่ครับ ใบนี้โหดเลยครับ สูงท่วมหัวเลยครับนี่ ไปหาต่อครับ ขันนมแล้วก็บอลเลยนี่ บอลบ้านๆครับ นี่ก็ด่างครับ ด่างไม่เยอะ ใบนี้ก็ด่างครับนี่ <coughs> นี่ขึ้นตามคลองครับ ตามคลองตามห้วยครับ มันก็ด่างครับ แต่ด่างไม่เยอะครับ มาออกครับดงนี้มีด่างน้อยครับด่างเยอะแต่ด่างจุดเล็กครับ นี่ครับ ด่างมันจุดไม่ใหญ่ครับนี่ครับ สูงมากบอล ดูใบนี้ครับ ลายมันพ้อยเลยครับ ใบสวยมากครับ ดูครับโอ้โห ดูกัดลายครับกัดซะสวยใช่ <coughs> เป็นหวัดก็ไม่ค่อยสบายครับ อันนี้ก็ ดงสับปะรดกับป่ายางครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาแต่เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม